ทักทายท่านสมาชิก และนักลงทุนทุกท่านของเจมส์บอลเต็งนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมฮะแนวทางยิงเล็งชี้เป้าบอลสามคู่เด็ด จันทร์ที่แปดมกราคมก่อนอื่นทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลการวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลดีๆที่จะมีเป็นประจำมาฝากให้กับทุกท่านเสมอเรามาดูผลงานล่าสุดกันเลยครับบินน้ำจิ้มนั้นยกเจ้าไปครับจบเกมสามประตูต่อสองต่อกับโอซาซูน่าครับเหนือกว่าเจ้าบ้านคาสเตลอนเยอะเลยฮะแต่ปิดเกมใน เก้าสิบ นาทีไม่ได้ขณะที่บาเลนเซียครับก็ไม่ได้อาศัยความได้เปรียบจากตัวที่มากกว่าทั้งครึ่งหลังทำได้แค่ไล่ตีเจ้าหาโอกาสเขาทำได้แย่มากครับส่งผลให้สองแนวทางนี้ฮะเสียครึ่งกันไปตามระเบียบถึงแม้ว่าผลงานในวันนี้จะไม่สวยนะครับอย่างไรก็ตามครับผลประกอบการก่อนหน้านี้จากเจมส์นะฮะก็เข้าเป้ามาในอัตราตัวเลขที่ไม่น้อยเลยครับขออนุญาตการันตีด้วยผลงานที่ผ่านๆมาไล่ย้อนกลับไปให้ดูยาวๆเลยครับตั้งแต่รอบเดือนที่แล้วทั้งเดือนย้อนให้ดูจากต้นเดือนธันวามาเลยนะครับ มาดูกันครับแม่นขนาดไหนช่วงสองสัปดาห์แรกครับแนวเต็งทั้งหมดสามสิบเอ็ดตัวเข้าเป้าไปสิบเจ็ดหลุดเต็มแค่เก้าเท่านั้นฮะเจ้าอีกสองแม่นยำตีเป็นตัวเลข หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนช่วงสัปดาห์ที่สามครับไปเน้นบวกกับชุดสเต็ปนะฮะมีชุดบินทำงานห้าวันจากเจ็ดวันและสัปดาห์ท้ายปีฮะถึงวันที่ยี่สิบแปดแนวเต็งสิบเอ็ดแนวทางครับเข้าห้าเจ้าสามหลุดแค่สามแม่นยำกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ท้ายสุดมาต่อเนื่องกับช่วงล่าสุดเก้าวันก่อนหน้านี้นะฮะนับจากคืนที่ยี่สิบเก้าท้ายปีเป็นต้นมาทางเจมจะส่งแนวทางเล็งเป้าไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแนวทางครับบวกเข้าเป้าไปสิบสี่หลุดพลาดแค่หกและเจ้าอีกหนึ่งตัวคิดเป็นอัตราความแม่นยำนะครับเข้าเป้าสูงกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แนวทางดีๆแบบนี้ครับใครท่านไหนสนใจแอดไลน์มาหาเจมได้เลยครับ ไลน์ ไอ ดี นะฮะมีเครื่องหมายแอดนำหน้าก่อนตามด้วยศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี ทางเจมยินดีเป็นอย่างยิ่งมากๆครับที่จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะครับเอาล่ะฮะมาเริ่มต้นสตาร์ทพูดคุยกันเลยเล็งบอลเด็ดเกมคู่แรก บอลถ้วยรายการเก่าแก่ที่สุดในโลกครับ เอฟ เอ ครับจากอังกฤษรอบที่สามคู่สุดท้ายที่ลงเตะคู่อื่นนั้นเขาเตะไปกันแล้วทั้งหมดนะฮะทราบผลเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีเพียงแค่ในบางคู่ครับที่ต้องไปรีแมตช์ ช่วงกลางสัปดาห์หน้านัด replay เนื่องจากยกแรกจบเจ้ากันไปนะฮะโดยเกมนี้ครับเราไปดูที่สนาม ดี ดับเบิลยู Stadium เจ้าบ้านวีแกนแอตเลติกจากลีกวันครับพบเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกโดยที่จะฟาดแข่งกันช่วงเวลาตีสามกับสิบห้านาทีฟอร์มผลงานภาพรวมครับวีแกนเจ้าถิ่นยี่สิบห้าเกมลีกชนะไปสิบเสมอห้าแพ้ไปสิบนะครับยิงสามสิบห้าเสียสามสิบ win rate score สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในรังเหย้านั้น win rate score ขยับขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสาม กับผลงานเฝ้ารังสิบสองเกมชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงสิบแปดเสียสิบเอ็ดลูกจากข้อมูลนั้นนับว่าเกมรับในบ้านใช้ได้เลยทีเดียวต่อเนื่องกับห้านัดหลังสุด วีแกนครับชนะแค่หนึ่งเกมนะฮะแล้วก็เสมอหนึ่งนอกนั้นเป็นความพ่ายแพ้คือแพ้มาอย่างต่อเนื่องครับและตั้งแต่ไปพ่ายพอร์ตเวลเรดดิ้งแล้วก็คาบ้านต่อดาร์บี้เคาน์ตี้แต่สองเกมให้หลังครับก็สามารถเก็บได้สี่แต้มซึ่งก็ส่งผลให้ทำเงินเข้าเป้าด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเจ๊งราคาตามระเบียบตามผลงานในสนามสกอร์รวมของวีแกนนั้นลากต่ำ under โดยส่วนใหญ่ทะลุสูงโอเวอร์แค่นัดเดียวครับคือนัดที่บุกไปพ่ายพอร์ตเวลแบบเฉียดฉิวสามประตูต่อสองฝั่งทีมเยือนครับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยี่สิบเกมลีกชนะไปสิบเสมอหนึ่งแพ้เก้าครับยิงยี่สิบสองเสียยี่สิบเจ็ด win rate score ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเกมนอกรังครับผ่านมาแล้วสิบสนามนะฮะชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงได้แค่เก้าเม็ดเท่านั้นครับเสียสิบเอ็ด win rate score ตัวเลขอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ย้อนหลังกลับไปดูห้านัดหลังสุด แมนยูครับมีชนะหนึ่งเกมเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมนั้นไม่ได้ดีกว่าวีแกนเลยนะฮะเพราะนอกเหนือจากชัยชนะหนึ่งนัดนอกนั้นพวกเขาก็เจ้าหนึ่งและแพ้ไปสามนัดโดยเกมล่าสุดเพิ่งจะไปพ่ายเจ้าป่าฟอเรสต์มานะครับสองประตูต่อหนึ่งเมื่อผลงานในสนามไม่ดีแบบนี้ครับแน่นอนผลประกอบการก็เจ๊งซะส่วนใหญ่มีเข้าเป้าทำกำไรได้ในนัดที่ไม่แพ้นะฮะ ขณะที่สกอร์รวมนั้นออก under มากกว่าแต่ว่าสองนัดหลังสุดมาทางสกอร์สูงโอเวอร์ดูสถิติ head to head ครับข้อมูลขึ้นมาฮะแมนยูเหนือกว่ามากๆเลยนะครับเป็นฝ่ายที่ชนะไปถึงแปดครั้ง วีแกนนั้นเคยชนะแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นและจากภาพกราฟิกครับเราเห็นห้านัดหลังสุดที่เจอกันเป็นแมนยูชนะอยู่ข้างเดียวชนิดที่ไม่เสียแม้แต่ลูกเดียวด้วยนะครับมาดูกันต่อครับอัปเดตรายงานสภาพทีมล่าสุดความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านวีแกนแอตเลติกภายใต้การนำทีมของมาโรเน่จากรายงานครับไม่มีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นเลยนะฮะสภาพทีมนั้นสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้มาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากแม้จะมีภาพของคาเซมิโลรวมไปถึงทางด้านเลซันโดมาร์ติเนสครับลงซ้อมกับทีมได้แล้วแต่ว่าคอนเฟิร์มล่าสุดก็ยังไม่พร้อมนะฮะเพิ่มเติมต้องรอเช็คฟิตในรายของอองโตนี่มาซิยาร์ขณะที่เจดอนซันโชครับนับตั้งแต่ที่มีปัญหากับเทนฮากแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นเลยล่าสุดครับตอนนี้ใกล้ปิดดีลเต็มที่แล้วนะฮะที่จะได้ย้ายไปอยู่กับต้นสังกัดเก่าอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฐานะสัญญายืมตัวขยับมาดูกันต่อกับในส่วนของระบบแผนการเล่นทั้งสองทีมนั้นคาดว่าน่าจะมาในหมายเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เจ้าบ้านวีแกนครับจะวางหน้าเป้าเป็นทางด้านจอร์จแม็กกินนิสยืนค้ำอยู่ในตำแหน่งหน้าเป้าคอยล่าตาข่ายหลังจากที่เจ้าตัวนั้นกดไปแล้วทั้งหมดห้าลูกในซีซั่นนี้ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับน่าจะใช้ฮอยลุนเป็นหน้าเป้าโดยมีฮานิบาลเมชบี้นะครับยืนเป็นหน้าต่ำโดยณเวลานี้ครับเจ้าตัวนั้นก็มีข่าวพัวพันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการถูกยืมตัวโดยมีสองสโมสรให้ความสนใจนั่นก็คือเอเวอร์ตันและเซบียาต่อเนื่องกับเรทราคาต่อรองครับเรทเปิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนเป็นฝ่ายที่ต่อโดยเรทลูกครึ่งควบสองนะครับเรทราคาล่าสุดคงที่กระแสของผลตอบแทนนั้นการไหลชัดเจนมากๆครับฝั่งของบอลรองเจ้าถิ่นมีการปรับตัวค่าน้ำที่เพิ่มขึ้นและฝั่งของผู้มาเยือนบอลต่อนะครับมีการปรับตัวค่าน้ำที่ลดลง ซึ่งณเวลานี้ตัวเลขทั้งสองฝั่งถือว่าใกล้เคียงกันเหมือนกันนะฮะ โดยที่มุมของฝั่งวีแกนนั้นมีตัวเลขที่จ่ายสูงมากกว่า ในส่วนของสกอร์รวม over under สาม ลูกภาพรวมผลตอบแทนนะฮะ ฝั่งสกอร์ต่ำ under ตัวเลขให้น้อยกว่า เพิ่มเติมกับข้อมูลเรทแฮนดิแคปเดียวกันย้อนหลังเจ้าบ้านวีแกนไม่มีข้อมูลเลยนะฮะ ส่วนแมนยูครับ เจอเรทนี้เข้าไปในฐานะอาคันตุกะ เข้าเป้า สาม เกมและเจ๊ง สอง ด้านสกอร์รวมครับวีแกนออก over มากกว่าเช่นเดียวกับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสำหรับเกมนี้นะครับด้วยการประกบคู่มาพบเจอกันของทั้งสองทีม ซึ่งต่างมีผลงานก่อนลงฟาดแข่งกันไม่ค่อยจะสวยนัก โดยที่วีแกนนั้นแอบดีกว่านิดหนึ่งเนื่องจาก สอง นัดให้หลังไม่แพ้นะฮะ ชนะในรังแห่งนี้ก่อนไปยันเจ้ากับบาร์นสลีย์มาได้ ส่วนแมนยูไนเต็ดครับแฟนผีแดงก็ต้องลุ้นกันนัดต่อนัดต่อไป จากที่ผ่านมานั้นวนลูปนรกอยู่ตลอดเวลานะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับด้วยเกรดบอลมาตรฐานทีมแมนยูเหนือกว่าเจ้าบ้านวีแกนเยอะมากๆไม่มีจุดไหนเลยที่วีแกนได้เปรียบครับนอกเหนือจากเล่นในบ้านของตัวเองหนำซ้ำปูมหลังการพบเจอกันที่ผ่านมาแมนยูนั้นคมแบบสุดๆแทบทุกเกมเลยฮะชนะขาดและไม่เสียประตูอีกต่างหากด้วยแม้ทรงเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไร้ซึ่งจินตนาการแต่ด้วยวีแกนห่างชั้นกว่าเยอะมากคิดว่าคงไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์แต่อย่างใดครับท้ายที่สุดจบเกมแมนยูคงจะเป็นฝ่ายที่ได้ไปต่อแต่ว่าทีนี้เนี่ย ด้วยโจทย์เลทต่อลูกครึ่งควบสองในมุมมองของเจมจะมองว่ามันออกได้ทั้งสองรูปแบบครับทั้งแมนยูชนะแบบยิงผ่านและไม่ผ่านก็อยู่ที่ทุกท่านพิจารณาครับว่าเลือกจะเชื่อใจฝั่งไหนมากกว่ากันซึ่งถ้าเป็นเจมนะครับเจมจะหันไปมองทางด้านสกอร์รวมมากกว่านะครับเจมมองว่าแม้วีแกนจะห่างชั้นแต่ณเวลานี้เชื่อว่าพวกเขาจะมีดีพอที่ยิงแมนยูได้พอถ้าวีแกนยิงแมนยูได้ปุ๊บ ถ้าผีแดงต้องการผ่านเข้ารอบก็ต้องยิงอย่างน้อยสองเม็ดซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ครับอย่างน้อยๆก็ไม่เจ็บตัวโดยเรทของสกอร์รวมสามเม็ด นั่นจึงทำให้เจมมองว่าลุ้นสกอร์สูงน่าจะมีโอกาสเข้าเป้าทำกำไรได้ครับก็ขอสรุปยิงเล็งชี้เป้าตามนี้นะฮะเกมนี้เจมขอวัดที่สกอร์สูงฮะโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่สามดาวครึ่งเล็งโมเดลคู่ที่สองครับไปดูลิก้าโปรตุเกสฮะเตะตีสามสิบห้านาทีเกมที่สนามปาร์คเดสปอร์ติโวโคเมนาดอร์โจคิมเดอัลเมดาเฟรตาสเจ้าถิ่นโมไรเรนเซ่พบเจอกับคาซาเปียดูกันที่ฟอร์มภาพรวมของเจ้าบ้านครับพวกเขานั้นเตะไปแล้วสิบห้าเกมลีกชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สามยิงยี่สิบเสียสิบสามลูก win rate score สี่สิบหกจุดเจ็ดขณะที่เกมในรังเหย้าแห่งนี้ฮะเจ็ดนัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองแพ้สองยิงสิบเอ็ดเสียแปด win rate score สี่สิบสองจุดเก้าผลงานย้อนหลังห้าเกมหลังสุดถึงจะชนะไม่เยอะครับแต่เหนียวแน่นแพ้ยากบทสรุปฮะชนะไปสองและเสมอสามเกมถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ประจำซีซั่นนี้ที่โชว์ผลงานในลีกาโปรตุเกสได้เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะฮะอย่างในรอบห้านัดหลังสุดพวกเขานั้นเล่นในบ้านสามนัดชนะไปสองสะดุดเสมอหนึ่งเกมซึ่งเกมที่สะดุดเจ้าเนี่ย คือเจ้ากับทีมแกร่งเบอร์ต้นๆของลีกาโปรตุเกสอย่างเบนฟิก้าซะด้วยขณะที่การทำเงินนั้นเข้าเป้าสองเจ้าราคาหนึ่งมีหลุดเจ๊งราคาแค่หนึ่งเกมสกอร์รวมนั้นลากต่ำ under โดยส่วนใหญ่นะครับทางผู้มาเยือนฮะคาซาเปียสิบห้าเกมลีกที่ผ่านมาชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปแล้วเจ็ดยิงสิบสี่เสียยี่สิบ win rate score ยี่สิบหกจุดเจ็ดส่วนผลงานนอกบ้านนั้นดีกว่าในบ้านนะครับแปดเกมเยือนชนะสามเสมอสองแพ้สามยิงสิบเสียสิบสองลูก win rate score สามสิบ
1 24เจ็ดจุดห้า ย้อนกลับไปดู ห้า นัดหลังสุดคาซาเปียนั้นมีชนะ สอง แพ้ สอง และเสมอ หนึ่ง เกม สอง เกมที่ปราชัยคือพ่ายให้กับทีมที่มาตรฐานเหนือกว่า ทั้งปอร์โตและสปอร์ติ้งบาก้าผลตอบแทนการลงทุนนั้นสอดคล้องกับผลงานในสนามเลยนะครับชนะ สอง ก็เข้าเป้าทำกำไร สอง แพ้ สอง ก็หลุดเจ๊ง สอง เจ้า หนึ่ง ก็จบเจ้าราคา หนึ่งขณะที่สกอร์รวมนั้นทะลุสูงโอเวอร์มา สาม เกมติดต่อกันแล้วนะฮะ head to head คู่นี้ครับ ข้อมูลมีแค่หนึ่งครั้งนะครับ เจอกันเมื่อช่วงเอ่อกลางปีที่ผ่านมาก่อนเริ่มต้นซีซั่นเป็นโปรแกรมเกมอุ่นเครื่องครับ ซึ่งคาซาเปียเฉือนชนะโมราเนเซ่ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ดูต่อกับรายงานอัปเดตความพร้อมก่อนเกมเจ้าบ้านโมราเนเซ่ครับภายใต้การจัดการทีมของบอเกสคอนเฟิร์มตัวเจ็บมีอยู่ สอง รายนะครับทางด้านซิลล่าปากกาหลัง และทางด้านอินฟันเด้ฮะผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้า ส่วนคาซาเปียทีมเยือนฮะภายใต้การทำทีมของเปโดโมเรราคอนเฟิร์มปัญหาตัวเจ็บมีค้างสต็อกอยู่ สอง ราย เป็นทางด้านอังเดรเกราเดสและกิกี้นะครับขณะที่เบนนี่มูเคนดี้ครับ ผู้เล่นในตำแหน่งกลางนะฮะต้องไปช่วยทีมชาติแองโกลาครับกับโปรแกรมของแอฟริกาคัพออฟเนชั่นคาดการระบบหมากการเล่นทางด้านเจ้าถิ่นโมเรเนเซ่ครับน่าจะมาในหมาก สี่ สาม สาม มีกอนซาโลฟังโก้ครับเป็นหัวใจในแดนกลาง ส่วนคาซาเปียนั้นน่าจะมาในหมากระบบการเล่น สี่ สี่ สอง มีทางด้านเครตันครับที่ซัดไปแล้ว หก ลูก จับคู่ร่วมกันในแดนหน้ากับคาโดโซ ในส่วนของเรทอัตราต่อรองเกมนี้ครับเรทเปิดโมราเรนเซ่เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายที่ต่ออยู่ครึ่งลูกเรทราคาล่าสุดคงที่นะฮะการไหลของผลตอบแทนครับฝั่งเจ้าบ้านปรับตัวลดลงฝั่งทีมเยือนนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งขยับน้อยมากๆนะฮะและตอนนี้ตัวเลขทั้งสองฝั่งก็ถือว่าใกล้เคียงกันด้านของสกอร์รวม over under สองลูกควบทางสกอร์สูงโอเวอร์ครับค่าน้ำเพิ่มตัวขึ้นจ่ายเป็นน้ำล้นด้านสถิติเรทแฮนดิแคปเดียวกันย้อนหลังโมเรนเซ่ครับเข้าเป้าไปถึง สี่ เกมนะฮะขณะที่คาซาเปียก็ใช้ได้ครับเข้าเป้าไป สาม เกมหลุดเจ๊งแค่ สอง ขณะที่สกอร์รวมนั้นโมราเนเซ่เจ้าถิ่นครับออกโอเวอร์มากกว่าผู้มาเยือนอย่างคาซาเปียนั้นไปทางหน้าอันเดอร์มากกว่าวิเคราะห์เกมนี้กันเลยนะฮะจากที่ผ่านมาครับโมราเนเซ่โชว์ผลงานได้ดีเกินความคาดหมาย ตอนนี้กลายเป็นสโมสรหนึ่งเลยนะครับของลิกาโปรตุเกสที่เล่นกันได้อย่างสม่ำเสมอครับแต่บอกเลยฮะไม่ใช่งานที่ง่ายครับไม่ว่าทีมไหนมาพบเจอถ้าคิดจะเอาชนะโมราเลนเซ่ถ้านับเฉพาะโปรแกรมลีกนับตั้งแต่ที่พวกเขานั้นบุกไปพ่ายทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอน สามศูนย์ ถัดจากนั้นมาตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด เกมติดต่อกันไม่มีทีมไหนยัดเยียดความปราชัยให้กับโมราเลนเซ่ได้เลยและผู้มาเยือนคาซาเปียครับฟอร์มไม่แน่ไม่นอนถึงแม้ว่าเกมเยือนนัดล่าสุดในลีกเนี่ยจะบุกไปชนะทางด้านซาเวสมาได้แต่นั่นคือทีมบ๊วยของตารางนะครับคาซาเปียนั้นเป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีชื่ออยู่แล้วนะฮะด้านที่เล่นเกมนอกบ้านคาดหวังได้ยากก็เป็นทีมที่ไม่เก่งนอกบ้านอยู่แล้วนะครับมองดูแล้วฮะคุณภาพของโมไรเลนเซ่ความได้เปรียบจากการเตะในบ้านของตัวเองท้ายสุดน่าจะเป็นฝ่ายที่เบียดเอาชนะผู้มาเยือนไปได้คาซาเปียครับน่าจะต่อกรกับความเข้มของโมไรเลนเซ่ไม่ไหว ยิงเล็งชี้เป้านะครับ
วางไปที่เจ้าบ้านโมไรเรนเซ่โดยเกมนี้ฮะเจมติดดาวให้อยู่ที่ สี่ ดาวนะครับเล็งโมเดลเกมคู่ที่ สาม ครับ ปิดด้วยโปรแกรมกรีซซุปเปอร์ลีกฮะคู่สุดท้ายประจำวันนี้ของเจมส์บอลเต็งเจ้าถิ่น โอ เอฟ ไอ เครเต้ครับเปิดสนามสตาดิโอโทโดรอสวาดิโนยานิสพบเจอกับลาเมียฟาดแข้งตีหนึ่งตรงดูฟอร์มผลงานภาพรวมของเครเต้เจ้าถิ่นนะฮะ สิบหก เกมลีกชนะไป สาม เสมอ หก แพ้ เจ็ด ยิง สิบสาม เสีย ยี่สิบหก win rate score สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นขณะที่ผลงานเฉพาะในรังเหย้าครับ แปด เกมที่ผ่านมาชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง ยิง เก้า เสีย เก้า win rate score สามสิบเจ็ดจุดห้า จากข้อมูลครับภาพรวมของเครเต้ยามเล่นในรังเหย้านั้นสกอร์รวมมักจะออกหน้าต่ำทีนี้ย้อนหลังกลับไปดู ห้า เกมหลังสุดทางด้านเครเต้นั้นมีชนะแค่เกมเดียวครับซึ่งก็เกิดขึ้นในโปรแกรมบอลถ้วยถ้าเป็นโปรแกรมลีกพ่ายทั้งหมดหนำซ้ำถ้าสังเกตให้ดีครับ ทุกเกมที่แพ้นี่นะฮะยิงประตูคืนไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวก็ไม่แปลกฮะที่ด้านของผลประกอบการครับจะเจ๊งราคาซะส่วนใหญ่ตามผลงานในสนามส่วนของสกอร์รวมนั้นจะทะลุออกสูงโอเวอร์มากกว่าดูทางฝั่งผู้มาเยือนบ้างครับลาเมียนะฮะสิบหกเกมลีกที่ผ่านมาชนะห้าเสมอห้าแพ้หกใส่สกอร์ไปได้ทั้งหมดสิบแปดเสียยี่สิบเจ็ดครับ win rate score สามสิบเอ็ดจุดสาม ส่วนนอกบ้านนั้น win rate score อยู่เพียงแค่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับผลงาน แปด เกมเยือนชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิง หก เสีย สิบเจ็ด ลูกถือว่านอกบ้านไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะฮะยิงได้น้อยแล้วก็เสียเยอะอยู่พอสมควรย้อนกลับมาดู ห้า นัดหลังสุดลาเมียนั้นมีชนะแค่หนึ่งเกมแต่ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยแหละฮะเนื่องจากพวกเขานั้นเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างโอลิมเปียกอสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นอกนั้นที่เหลือก่อนหน้านั้นนะครับเสมอสองและแพ้สองเกมการทำเงินนั้นเข้าเป้าในสองนัดให้หลังนี้นะฮะก่อนหน้านั้นเจ๊งราคาติดต่อกันสกอร์รวมทะลุสูงโอเวอร์โดยส่วนใหญ่ก่อนจะมาหลุดต่ำอันเดอร์ในนัดล่าสุดสถิติปุ่มหลังที่ผ่านมาครับคู่นี้เจอกันเจ้ากันไปห้าครั้ง ด้านของชัยชนะนั้นเครเต้ทำได้ดีกว่าครับชนะไปเจ็ดขณะที่ลาเมียนั้นชนะสี่ผลสุดท้ายล่าสุดที่พบเจอกันที่นี่เครเต้นั้นเปิดบ้านเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งจากภาพกราฟิกครับเราเห็นห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันทางด้านลาเมียนั้นไม่ชนะเครเต้เลยนะฮะโดยที่เครเต้นั้นเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้สามนัดและภาพรวมคู่นี้ครับเจอกันสกอร์ในเกมมีให้เห็นหลายลูกนะฮะส่วนใหญ่พาทะลุสูงโอเวอร์มาดูเรทอัตราต่อรองเลยนะครับ เรทเปิดของเกมนี้ครับเครเต้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายที่ต่ออยู่ครึ่งลูก เรทราคาล่าสุดมีการปรับตัวขยับไหลมาอยู่ที่ครึ่งควบโดยที่ค่าน้ำผลตอบแทนครับกระแสการไหลฝั่งเจ้าบ้านปรับตัวเพิ่มขึ้นเริ่มมีจุดจ่ายเป็นน้ำล้นเล็กน้อยในฝั่งของผู้มาเยือนครับบอลรองค่าน้ำมีการปรับตัว drop ลงน้ำถือว่าหายไปพอสมควรครับต่ำสุดณเวลานี้ไหลลงมาแตะเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ด้านของสกอร์รวม over under สองลูกครึ่งแต่ก็ยังคงมีในบางจุดครับที่คงที่ที่สองลูกควบในส่วนของสถิติเรทแฮนดิแคปเดียวกันย้อนหลังเรเต้เฝ้าบ้านกับเรทนี้ครับเข้าเป้าแค่หนึ่งนัด และตอนนี้เจ๊งราคากับ rate นี้มา สี่ เกมติด ส่วนราเมียนั้นสวนทางเลยแหละครับ พวกเขานั้นบวกทำกำไรไปถึง สี่ เกม หลุดเจ๊งแค่ หนึ่ง ขณะที่สกอร์รวมนะครับ ทั้ง สอง ทีมต่างออกหน้าต่ำ under มากกว่าเหมือนกัน อัตรา สามต่อ สอง เกมสำหรับเกมนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการโคจรมาพบกันในช่วงจังหวะเวลาที่ทั้งคู่ต่างมีผลงานไม่ดีเหมือนกัน โดยเฉพาะเจ้าบ้านเครเต้ครับ ถ้านับเฉพาะโปรแกรมในลีกเนี่ยหนักเลยฮะนับตั้งแต่ที่สร้างผลงานเซอร์ไพรส์ครับ เปิดบ้านแห่งนี้เอาชนะ เอ เค เอ สิบ ไปได้ถัดจากนั้นเตะในลีกมาอีก เก้า แมตช์ไม่ชนะอีกเลย แถมตอนนี้ก็แพ้ในลีกมา สี่ เกมติดกัน ยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ส่วนลาเมียครับ ก็ไม่ได้ดีกว่านะฮะ เพียงแต่ใน สอง นัดให้หลัง พวกเขานั้นสามารถเก็บได้ สี่ แต้ม ซึ่งก็รวมถึงนัดล่าสุดที่โชว์ผลงานชิ้นโบแดงอย่างที่เจมบอกไปครับ เปิดบ้านเฉือนโอลิมปิกอสมาได้ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วทัพนักเตะของลาเมียน่าจะกำลังมีความมั่นใจมากกว่า เพราะการเอาชนะทีม big name มาส่งผลแน่นอนครับ ไม่มากก็น้อย ซึ่งก็จะสวนทางกับฝั่งเจ้าถิ่น ที่นักเตะหลายคนอาจจะหมดความมั่นใจได้เลยฮะ ไม่มากก็น้อยครับ เรื่องของสภาพจิตใจการแพ้ติดต่อกันแบบนี้ แถมพื้นที่สุดท้ายก็ไม่มีประตูด้วย คาดว่าอย่างน้อยๆครับ เกมนัดนี้ลาเมียผู้มาเยือนจะมีอย่างน้อย หนึ่ง แต้มกลับบ้าน และไม่แน่ด้วยซ้ำครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงไม่น้อยเช่นเดียวกัน ที่พวกเขานั้นจะเป็นฝ่ายยัดเยียดความปราชัยให้กับทางฝั่งเจ้าบ้านเครเต้พร้อมเก็บ สาม แต้มกลับบ้าน สรุปยิงเล็งชี้เป้าครับ เกมนี้เจมชอบลาเมียผู้มาเยือนนะฮะ โดยเกมนี้ครับเจมติดดาวให้อยู่ที่ สาม ดาวครึ่งครับ ทั้งหมดนี้ครับเล็งบอลเด็ด สาม คู่คัดมาเน้นๆ จันทร์ แปด มกราคม แบบสั้นๆ กระชับฉับไวสไตล์ของเจมส์บอลเต็งนะครับ ใครท่านไหนฮะที่กำลังมองหาแนวทางดีๆครับ สามารถรับกับเจมส์โดยตรงได้เลย แอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี มีเครื่องหมายแอดนำหน้าก่อน และตามด้วย ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี ครับทีนี้ก็มาทบทวนกันนิดนึงครับว่าทั้ง สาม คู่เด็ดเจมส์ชี้เป้าอย่างไรกันบ้าง เกมแรกครับ เอฟ เอ ครับจากอังกฤษนะฮะที่สนาม ดี ดับเบิลยู Stadium จัดไปกับการวางสกอร์สูง ต่อด้วยลีกาโปรตุเกสครับ ชอบโมไรเรนเซ่และปิดด้วยเกรทซูเปอร์ลีกนะครับวางเป้าไปที่บอลรองลาเมีย สุดท้ายนี้ฮะเจมส์ขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆมีความสุขกับชีวิตมากๆนะครับ